นิสัยส่วนตัวของใหม่เป็นคนเหมือนแบบเป็นคนมีหลายร่างอยู่ หลายคนอาจจะไม่รู้หรือรู้ว่าใหม่เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อในตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้ การที่แบบเรามาอ่านคอมเมนต์แล้ว คอมเมนต์เราในเชิงที่ดีหรือว่าชมเราหรือว่าเห็นแง่มุมไหนที่ดีของเราอะเราก็รู้สึกว่าความคิดเราว่ามันดีอะเราไม่ได้คิดเพียงคนเดียวก็ทำให้เรามั่นใจมากขึ้น แต่ว่าในอีกส่วนที่อาจจะเป็นคอมเมนต์ที่แบบให้คำแนะนำหรือว่าติชมเราอะไรเงี้ยบางอันอะมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่เข้าใจเลยแล้วเราไม่รู้เลยว่าเราต้องทำยังไงให้มันได้แบบนั้นอะ
พี่ใหม่พร้อมนะครับ record ครับ 3 2 1
ครั้งแรกที่เจอใหม่อะเหรอเป็นคนสนุกกว่าที่คิดนะตอนแรกคิดว่าใหม่จะเป็นคนแบบเก๊กๆหน่อยหรือว่าหยิ่ง
เราว่าใหม่เป็นคนหัวเราะกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้ง่ายมากเผลอหัวเราะตามตลอดเลย
แล้วใหม่จะต้องไปบอกก็ยังไงฮะถ้ากล้องจะอยู่รอบตัวใหม่ขนาดเนี้ย ก็เวลาที่เราถ่ายงานเราก็จะตื่นถ้าถ่ายเช้านะก็ตื่นไม่เช้ามากถ่าย10 โมงตื่น8 โมงครึ่งถ้าถ่ายบ่ายก็ตื่นเช้าหน่อย เปิดแมป17 นาทีเอง ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะทั้งที่มาออฟฟิศทุกวันจนรู้ว่าต้องขึ้นทางด่วนตรงไหนแต่ก็ต้องเปิดแมปตลอดเพื่อจะเช็คว่าเราจะไปสายไหม แล้วถ้าเกิดว่าวันไหนเวลาเหลือๆอะไรเงี้ยหรือว่ารถติดๆเราก็จะ อาจจะคลิปไประหว่างนั้น สวัสดีค่ะ ชื่อใหม่นะคะ นางสาวรพีพรสุรวรรณค่ะ อายุ 25 ปี ส่วนสูง 160 น้ำหนัก 42 กิโลกรัมค่ะ ก็ปัจจุบันค่ะเป็นดีเจอยู่ที่คลื่นวิทยุออนไลน์ J Channel ค่ะ เป็นคลื่นไทยญี่ปุ่นที่จะเปิดเพลงญี่ปุ่นเป็นหลักค่ะ แล้วก็เคยเล่นซีรีส์ค่ะ เรื่อง Social Dead World ของทางช่อง 3 SD แล้วก็เคยเป็นไอดอลวง Seven Sense ค่ะ <laughs> ตอนใหม่เป็นไอดอลที่ใหม่เป็นไอดอลเพราะว่าพี่ที่รู้จักชวน แล้วใหม่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่ เราชอบทำอะไรที่แบบมันได้แสดงอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วไงเราก็รู้สึกว่าการเป็นไอดอลก็น่าจะตอบโจทย์เราหรือเปล่า ช่วงนั้นเป็นแมว แบบอยากเป็นแมวแมว สิ่งแรกที่ใหม่คิดเลยนะว่าใหม่มาสมัครลดาใหม่เขียนไปในใบสมัครแล้วใหม่พูดไปในใบสมัครเลยด้วยว่า ใหม่แค่ชอบพูดอะแล้วมันจะมีอะไรดีไปกว่านี้การที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบก็คือการพูดแล้วทำให้มันเป็นงานอะ อันยอง
สวัสดีนะ
ทำไมอยู่กันแค่นี้เอง ไม่เอานะ พี่จะไม่ทำให้เช้า และไม่ทำให้เราเศร้าใจ
ก่อนใหม่จะมาเริ่มถ่ายงานหนึ่งตัว ใหม่ต้องเตรียมตัวไงบ้างแบบขั้นตอนเป็นไงบ้างอะ
เราก็พอเรารู้แล้วแหละว่าเราต้องทำงานอะไรเขาก็จะสร้างห้องแล้วในห้องก็จะมีการคุยกันนิดหน่อยก่อนถึงวันถ่ายเราก็จะส่งสคริปต์เสร็จปุ๊บบางทีน้องก็จะแบบหลังไมค์มาถามนะว่าพี่ใหม่ไปประมาณนี้เข้าใจไหมไม่เข้าใจตรงไหนบอกได้นะ
เข้าใจเข้าใจ
แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเจอกันในโต๊ะกลมทุกคนได้มาคุยกันแล้วก็เหมือนได้มาอ่านสคริปต์ผ่านตากันรอบนึงอะแล้วมันก็เลยทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นว่าอ๋อมันจะเป็นยังไง1 2 3 4 5อะไรเงี้ย
ก็ยังไม่เห็นด้วย
กังวลไหมกังวลตรงไหน
ไม่ตอนแรกกังวลแค่รู้สึกว่าแบบ
อ่า
จะเรียบเรียงยังไงอ่ะ
เหมือนแบบพอพี่ต่างรู้ว่าใหม่อะเครียดเรื่องนี้ใช่ป่ะพี่ต่างก็คือชวนใหม่มานั่งคุยแบบคุยแล้วคุยอีกคุยบีบกันหลายรอบมากซึ่งเราอะเข้าใจแบบเข้าใจทุกอย่างแล้วเราก็เชื่อทุกอย่างที่มันต้องพูดแต่แค่เหมือนเราอะกังวลไปเองว่าเอาเรื่องนี้เราจะพูดได้ไหมเราจะพูดได้ดีหรือเปล่าพอเรามีความรู้สึกแบบนั้นบางทีมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่ค่อยมั่นใจเท่าที่ควรหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยยิ่งคิดมาก มันดีหรือยังวะ ไม่รู้สึกแบบอุ๊ยตัดต่อเขาจะเหนื่อยไหมอะก็เลยว่าแบบ1 2 3และอีกเรื่องที่หลายๆคนอาจจะเลี่ยง1 2 3ซึ่งก็ไม่ใช่ว่า1 2 3 1 2 3 1 2 3ได้1 2 3 1 2 3 1 2 3อย่างที่2 1 2 3อะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องจะแบบรู้สึกยังไงอธิบายหลายรอบแล้วเราเข้าใจไหมตากล้องอีกเขาจะรำคาญเราไหมว่า1 2 3อ่ะ1 2 3อย่างเงี้ย น่าจะคิดเยอะไปหมด มันไม่ได้ง่ายอ่ะแบบ มันไม่ได้ง่ายอ่ะมันไม่ได้แค่พูดอ่ะแต่เราต้องเข้าใจจริงๆอ่ะ ถ้ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเรายังนั่งท่องแล้วเอาไปพูดเราก็อยู่ที่เดิมตลอดไปใช่ปะแต่การที่เรามาอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเราก็อยากจะให้เราเก่งขึ้นด้วย
อืม
ดังนั้นการที่เราจะเก่งขึ้นได้เราก็ต้องไม่ได้แค่ทำแบบเดิม
ก่อนที่ใหม่จะมาถึงออฟฟิศวันถ่ายอะเราบอกพี่ตังว่าแบบ เฮ้ยพี่รู้ป่ะเนี่ยใหม่มันกังวลนะเมื่อคืนมันแบบพิมพ์หาจ๋าเลยนะแบบแม่ทำยังไงดีหนูจะถ่ายได้ไหมมันต้องแบบเป็นแบบเหตุและผลสคริปต์มันเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย แต่พอมาถึงวันถ่ายจริงๆทีมงานคือทีมงานไม่รู้อะว่า เฮ้ยนี่ใหม่มันกังวลเหรอว่าทุกอย่างมันดูเหมือนจะโฟล์ไปหมดเลย
ใหม่ไม่ชอบให้คนอื่นอะรู้สึกว่าใหม่กังวลหรือใหม่อะไรเพราะใหม่รู้สึกว่าใหม่ไม่อยากไปผลักภาระให้คนอื่นอะเราก็เลยชอบคุยกับพี่จ๋าแบบชอบปรึกษาพอรู้สึกว่าใหม่รู้สึกว่า เหมือนพี่จ๋าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากพอที่เราไปปรึกษาอะไรด้วยแล้วเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาจะไม่เก็บเขาจะไม่หนักใจเรื่องเราอะ
มุมที่ทุกคนเห็นน่ะ มันก็คือมุมหนึ่งของใหม่แหละที่ทุกคนจะได้เห็นใหม่จาก IG สิ่งที่ใหม่โพสต์ใหม่ไปมันก็คือตัวตนของใหม่เหมือนกันแต่ใหม่จะแบบบิดด้านขวาให้ทุกคนเห็นมุมเนี้ย บิดด้านซ้ายคือทุกคนเห็นใหม่ผ่านจาก community ระดาต่างๆแต่จากคนที่อยู่ใกล้ตัวใหม่คืออาจจะได้เห็นอีกมุมนึงที่อยู่ด้านหน้าก็ได้ซึ่งจ๋าจะรู้สึกว่าจ๋าเริ่มเห็นใหม่หลายๆมุมมากขึ้น
เราคุยกับตุ๊กตาบ่อยปะ
ก็คุยบ้างช่วงไหนเศร้าๆอะไรเงี้ยเมื่อก่อนมีหมาไงก็จะคุยกับหมา
จริงเหรอ อ๋อเหรอ
พอตอนนี้ก็คุยกับพี่หลาม
เอาไว้ใช้เพราะว่าไม่อยากไปคุยกับคนอื่นกลัว
ใช่มันก็มีเหมือนแบบบางทีที่มันเป็นเรื่องทุกข์มากๆแล้วก็จะแบบเหมือนแค่นั่งระบายกับใครสักคนแต่ว่า ร้องไห้กับตุ๊กตาเพราะว่าไม่ชอบร้องไห้กับคนอื่น
อยากรู้อะว่าแบบจากที่ฟังมาทั้งหมดอะ
ว่า อือหือ
ใหม่เป็นคนค่อนข้างขี้กังวลเนาะ
ขี้กังวล แต่ไม่ค่อยมีคนรู้ว่าใหม่ขี้กังวลวะ
แล้วแบบถือว่าความขี้กังวลเนี้ยคือใหม่มองว่าเป็นสิ่งเดียวกับความไม่มั่นใจของตัวเองปะ
ก็ใช่นะ ถ้าเอาจริงๆเพราะใหม่รู้สึกว่าใหม่ไม่ได้มีสักเรื่องที่ใหม่เก่ง แบบ มันไม่ได้มีอะไรที่เราเก่งอะที่แบบคนมองเราต้องนึกภาพว่าเออเราเก่งเรื่องนี้ว่ะมันไม่มีอะ ใช่ใหม่เคยทำงานมาหลายอย่างจริงแต่ว่าทุกงานที่ใหม่ทำมาไม่ได้มีจุดไหนที่ มันประสบความสำเร็จขนาดนั้นอะใหม่เคยทำมันนู้นมาเคยทำอันนี้มาแต่มันเป็นงานทำแบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอใหม่ทำแล้วมันเหมือนมันไม่ได้ไปต่อในจุดนั้นอะใหม่ก็เลยรู้สึกว่าหรือจริงๆแล้วเราแบบไม่ได้เก่งวะถ้าเราเก่งเราก็คงได้ไปต่อในจุดนั้นจุดนู้นจุดนี้ไปหมดแล้วอะ มันก็เลยทำให้แบบเหมือนใหม่มองตัวเองว่าใหม่ไม่ได้เก่งอะไรสักอย่างเลยที่จะแบบสู้คนอื่นได้แบบ เราคือจุดอิ่มตัวเหรอหรือว่าเราแค่เป็นคนที่ทำได้ทุกอย่างแต่ว่าเราไม่ได้ เป็นอัจฉริยะในสักอย่าง ก็เลยทำให้ใหม่แบบไม่ค่อยเชื่อในตัวเองด้วยอะว่า เราเก่ง เพราะว่าใหม่ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองใช่ปะแบบอาจจะไม่มีใครรู้นะแต่พอทุกคนอะมาบอกว่าเอ้ยใหม่เก่งแล้วใหม่ดีแล้วเออใหม่ดีขึ้นมันก็จะรู้สึกเหมือนว่าเออเราดีจริงว่ะรู้สึกว่าเราไม่ได้หลอกตัวเองอะพี่ต่างเข้าใจว่าถ้าเราไม่ได้ feedback อะเราก็ไม่รู้ว่ามันดีจริงๆหรือว่ามันดีแค่ว่าเราหลอกตัวเองว่ามันดีอะแบบคนอื่นเห็นเหมือนเราไหมหรือเราเห็นแค่คนเดียวเราหลอกตัวเองคนเดียวอะไรเงี้ยใหม่ก็รู้สึกว่าเออเวลาแบบที่มีคอมเมนต์มาพี่ใหม่ตรงนี้ดีแล้วแต่ขอปรับตรงนี้นิดนึงอะอย่างน้อยก็รู้สึกว่าเออว่ะมันก็ยังมีสักส่วนที่เราดีขึ้นมันก็ happy นะ แต่ว่าในอีกส่วนที่อาจจะเป็นคอมเมนต์ที่แบบ ให้คำแนะนำหรือว่าติชมเราอะไรเงี้ยบางอันอ่ะมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่เข้าใจเลยแล้วเราไม่รู้เลยว่าเราต้องทำยังไงให้มันได้แบบนั้นอะโดนบ่อยๆก็จะเป็นพวก เสียงแหลมเสียงดังตะโกนทำไมพูดเร็ว แล้วคือเรารู้ว่าเราเป็นคนที่เสียงแหลมเสียงดังอะแล้วคลิปนั้นมันเป็น3คนอะคือทุกคนแบบ ชมแต่คนอื่นว่าพูดได้ดีอะแล้วทุกคนด่าเราว่าแบบเสียงคนนี้น่ารำคาญแบบทำไมคนนี้ต้องพูดแบบนี้แบบ
เรื่องที่เคยโดนดราม่าเนาะไม่ได้โดนดราม่าโดนแบบชาวเน็ตพูดถึงอะไรเงี้ยว่าน้อง ดูเป็นเหมือนเซลล์ขาย Apple เลย
8 นิ้วนะคะใหม่รู้สึกว่า iPhone เนี่ยเก็บรายละเอียดได้ดีกว่านะไปถ่ายต้นไม้ iPhone ก็ยังคงทำได้ดีกว่านะคะแต่ขอยกให้ iPhone ชนะไปค่ะใหม่รู้สึกว่าใหม่แอบเทใจให้ทาง iPhone มากกว่าใหม่ชอบ iPhone มากกว่านะก็ขอเลือก iPhone ดีกว่าค่ะ
ไม่ก็คือคลิปนั้นอะมันเป็นคลิปที่เรารีวิวมือถือ Samsung กับ iPhone ซึ่งเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาเหมือนเป็นแบบ คู่ปรับกันมาแต่ไหนแต่ไรเราด้วยความที่แบบในเมื่อเป็นเรื่องกล้องในเมื่อเราเป็นผู้หญิงที่เราชอบถ่ายรูปอยู่แล้วงั้นเราขอใส่ opinion ของเราเข้าไปหน่อยแต่การใส่ opinion ของเราเข้าไปอ่ะมันดันเราอาจจะพูดในแค่แง่นึงที่เราชอบโดยที่เราลืมคำนึงถึงอีกแง่นึงมันก็เลยทำให้หลายๆคนที่ดูคลิปอ่ะรู้สึกไม่โอเคแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการที่ใหม่พูดแบบนั้น
อันนี้พูดแบบจากใจเรารู้สึกว่าบางครั้งใหม่มันก็จะต้องเลือกคำพูดที่อาจจะ safe ขึ้น
เราไม่ดีเองอันนั้นยอมรับมากๆขอบคุณที่แบบเป็นกระจกสะท้อนให้เราได้เห็นตัวเองจริงๆอ่ะ ต่อไปก็ยังอยากจะรออ่านคอมเมนต์ทุกคนไม่ว่าจะในแง่ดีหรือในแง่ไม่ดีแล้วใหม่เชื่อว่าไม่ใช่แค่ใหม่หรอกแต่ว่าทีมงานทุกคนอ่ะก็อยากได้คอมเมนต์หมดดังนั้นก็ คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆได้นะคะอยากให้กำลังใจหรือว่าอยากจะติเรื่องไหนก็ มาบอกกันเพราะสุดท้ายแล้วยังไง เราเป็นคนที่อยู่หน้ากล้องเราเป็นคนที่อยู่ในสื่อ มันหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแหละที่จะมีคอมเมนต์ก็เราอ่านคอมเมนต์อยู่นะคะคลิปนี้และคลิปถัดไป แต่ว่า คอมเมนต์กันอย่าใจร้ายมากนะคะ ก็อยากบอกละกันว่าสำหรับใครที่รู้สึกดูคลิปใหม่จบแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นเหมือนใหม่เลยแบบไม่มั่นใจในตัวเองไม่ค่อยกล้าไม่เชื่อในตัวเองก็ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ผิดที่เราจะเป็นแบบนี้แล้วมันก็ อยากจะบอกว่าเราก็เก่งมากแล้วที่เราอยู่มาได้ถึงตอนนี้แต่ก็ถือว่าใหม่โชคดีละกันที่ ใหม่มีคนรอบตัวที่น่ารักใหม่มีทีมงานที่น่ารักทีมงานที่คอย support มีเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษามีแม่ที่เราสามารถโทรไประบายเรื่องต่างๆได้มีคนดูละกันที่คอยสะท้อนทั้งสิ่งที่ดีแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีให้กับใหม่ให้เราได้พัฒนาตัวเองเรื่อยๆแล้วก็ใหม่ก็อยากให้ทุกคนนะมี safe zone ของตัวเองที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นที่ที่ ทำให้เราสบายใจได้แล้วก็สามารถให้เราเป็นตัวเองได้ ในเวอร์ชั่นไหนก็ตาม นั่นแหละค่ะวันนี้ก็ Behind ลดา EP ของใหม่ก็ประมาณนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกได้ชอบอ่านคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะแล้วก็รอติดตาม EP ของพี่ๆเพื่อนๆคนอื่นได้วันนี้ไปละบ๊ายบายค่ะ